ทานข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ ลุยต่อนะคะ มาดูลุงเสือนะคะ โอ้ หอมข้าวมีแฮงคัก กินข้าวเที่ยงอิ่มก็ลุยต่อค่ะ ชีวิตชาวนา กินข้าวอิ่มแล้วก็โด๊ปกาแฟคนละแก้วนะคะ ตัดหางกาออกด้วยค่ะพี่น้อง
บ่ มันดินทรายลงมาทับมันเด้ ฝังเลย
ทางงามแล้วเขาเนาะบัดนี้
อู้ กล้างามอีหลีสูงคัก
ทางงามแล้วเขา
แต่ว่า
ในจังหวัดอุตสาหงาม
โปด
ว้ายดำเลยงามตัวดินให้มันธรรมดาหมอข่อยยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยยังเทื่อได้ รอให้มันให้ยา
แม่นบ่
ยาขายอะไรมาก็งาม ตาย
อืม หึมวัน น้ำ
ดูพระในเฮ็ดหยังเขาจะฉีดยามันแล้วบ่ล่ะ หน้าบ่ได้ดำน้ำมูไงดอกเพิ่นเดือนหน้าเพิ่นดำ
ไอตัวบ่
ที่28คุณเนาะยังสิฮอดขวบ
อืม
เมื่อวันที่11 12แม่ต่อบินตัดหน้าริ้วๆลงในเราของเก่าพุ่นบ่
อยู่ไส
มันตัดหน้าของอยู่แย่ มันก็นำลง
ช่วงนี้บ่ฮื้อปัญหาต่อแม่นบ่
เออ เออ
หาหางต่อไว้มาเลี้ยง
นี่มันมาเลี้ยงดอกเอามาปล่อยมาธรรมศาสตร์
ปล่อยธรรมชาติ
เอามาหากินปลาแห้งหมู่
อืม
ไปไว้บ้านที่ไว้ตากปลาแห้งจมอยู่ล่ะ
ตัดหางตัดหางอันนี้คือมัดละหาเนาะ จ้างให้เพิ่นลูกมัดละ5 บาท
จ้างบ่นี่
แม่น
บ่ลกเอาเองอัน
อันนี้ลกเอาเองบ่อ๋อ อันที่จ้างนะสาวนะคือดำแล้วแล้ว
ลก มัดสูง แต่ว่าเราจมบ่ได้กาได้กา แต่ว่าเราเลือกคักแท้เด้
อืม
ผู้ใด
ไม่มีไฟจ่อยนะ
น้าสาวคนเดียวดีอยู่ กล้าโปดว่าซั่นกล้าโปดเลย
เอาแล้วลูกอะ ตั้งที่ใจ
ก็ได้หน่อยแล้ว
เราบ่มีหมู่แล้ว
เออ
มามือเดียวเราเศร้าเลย
ได้40กว่ามัดวะติ
เออ
น้าสาว
44มัด
อุ้ยกล้าสูงคักเนาะเดือนหนึงบ่นี่ตั้งแต่นับตั้งแต่มื้ออันวานเนี่ย
200ตัว 44มัดก็ได้
อืม
เอาไปหยัง
เออมัดละ5 บาทกับ200
อยู่
บาท
เบ็ดมาเมื่อยแล้วมันจอดนี่มวนขนาดนั้นเนาะ มันคือโลกาโลกาเอ๊ะเก็บอะไรยังไง
เออ
ช่วงนี้เพิ่นฉีดบ่เบ็ด
ซีเบ็ดเทิงตึกสะดุ้งแล้ว
อืม
หาปลามาขายก็ยังได้อยู่แล้ววะ ยำลมเงยมา
<laughs>
เจ็บไผ
โอ้ยแต่มือละ200อยู่หาปลามาขายนะอยู่นี่ มื้อละ4-5 โลพอได้จังสิได้เงิน200
มาขังใส่
ยาวแล้ว
อันนั้นไว้แหล้วขายามนั่นแหละ
โอ้เฮ็ดปลาแดกขาย
อืม
ได้
มองกาอันที่ยาวค่ะ มองห่างๆขาดขาด
นี่ลกเองดอกมัดเองบ่เฮ็ดมันไงกล้าแลบ
โอ้ยสะอ่อนอีดียาวคัก
แต่ว่าทางนั้นบ่ขาดเด้ลกบ่ว่าบ่ มันก็บ่แม่นยางขาดจนลกบ่ได้ดอกหว่ามันก็ขาดธรรมดา
บ่ขาดไม่รู้แล้วจ้างคนอย่างเดียว
เออเขาลกหายทายุนี่ก็ทาจ้างคนเลยนี่ทาไทยเพแล้วของอันยายเหลืองมืออื่นหั่นน่ะ
แบ่งครึ่งนะคะ เพื่อให้มันดุลนะคะให้มันถ่วงน้ำหนักกันได้
ไปจองไว้
เอาผู้ใดสัตว์ของอันยายน่ะคือจังหลายแถวของยายหอม
เออก็ซุ่มนั่นแหละ เมื่อวานนี่นะ
ทีมงาน
เมื่อวานนี่บ่โอ้เมื่อวานนี่เนาะมื้อนี้ของยายเหลืองเนาะ
มื้อนี้ของยายเหลืองมื้อนี้นะ เฮาก็ทาซุ่มนั่นแหละ
โอ้ เขาเอาไปทงเป็นทงเลย
เออติดต่อเขาไว้นี่แหละตานี่แหละ
เขาเฮ็ดบุฟเฟ่ต์บ่แม่นบ่
ฮะ
เฮ็ดบุฟเฟ่ต์วันเท่าไหร่300
300
ใช่
คือว่า350สินะ
พอย
โอ้ปล่อย
ยายเหลืองแหละจ้างตอนหมู่
อุ้ยเป็นวานไว้พี่ลึกเนาะเข่าเราคือเขียวงามแท้ น้ำหลายหลายทงนี่
โอ้ยกันคุยมันเนาะ
โอ้ยให้มันเรื่องเบิ่งได้พุ่นนี่มันเท่าใดไหล
มองเบิ่งแต่คุยมัน
มันสิล่มพอแล้ววานที่พุ่นที่ ตอนนี้
มันเพิ่นก็งาม
วานจะถ้วยนี่พุ่น
แม่นเลย
อันนี้ทีเนาะ แต่ว่าน้ำพี่ลึกกว่าหน้าเพิ่น
บ่เฮาก็ได้ โอ้ยเอาหุ่นมันกันมาเนี่ย พักผ่อนสายตามันให้น่าได้สองฟองบ่เต็มดอกผมยัด
พอแล้วกัน แล้วข้างแล้วจะมีหลาย
เออเบิดก็จังมา
ไปได้สิถือไปน้ำดอกอันนี้ ไปแล้วค่ะลุงเสือหาบกาไปแล้วข้างละหามัดกับพ่อหากมันยาว
แล้วก็มีหลาย
เอาก็เอาทางหน่อย
บ่เอาอีกบ่เนี่ยบ่ให้ถือไปบ่
มันจะซื้อก็ซื้อแล้ว ซื้อลงมาก
ไปแล้วค่ะชีวิตชาวนานะคะ ผัวหาเมียคอนเขาเรียกผัวหาเมียคอนเนาะ สู้ต่อไปค่ะไปดำต่อภาคบ่ายนะคะเดี๋ยวแอดก็ตามลงไปดำเหมือนกันค่ะ ขณะนี้เวลา4 โมงกว่าแล้วค่ะ4:30นะคะ
อันนั้น กินกับข้าวก็แซ่บ
ได้สองให้เมื่อในสองให้
น้ำหัวนี่ออก
เศร้าเมอยเศร้าเมอยพักเบรกก่อนนะคะตอนนี้
เดี๋ยวนี้เขากินกับข้าวมา
ยินอยู่บ่
ฮะ
น้ำคันแท้นี่เด้หมองหัวนี่
ภาษากำลังสิต่อยมาคอค่ะพี่น้อง
คือไปเหยียบอัดไว้ยังชนะ
ว่าเหยียบจะนั้นพุดพุดออก หลายหม่องเลย
เหยียบข้างหน้าเด้ปาดยังข้างนั่นมันสิอยู่ ว่าแม่นทง
บ่ได้ ที่นี่หน่วยใหญ่อยู่วะ
หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่มาข้อนะ
มายืดนะหน้าผู้ใดสูง
ไปแม่
เดี๋ยว
ลุงเสือ
มันได้สุกอยู่
มีไผสูงจะคนเอาไม้ฟาดโลด
เอาไว้กินกับข้าวนะ
มันหวานบอกคือไปกินกับข้าวมาข้อ
แล้วเราเห็นเขาเจ้าตำกินกับข้าวอยู่เลย
โอ้ยมันแม่นแล้วมาข้อหวาน โอ้ยเสียงอัน เสียงเอียงนี่เครียดบ่ห้องนี่ เครียดอีหยัง
เดี๋ยวนะ
เขียดจะนาเสียงเขียดจะนาห้อง รับเมียดไว้ทางหญ้า ปูนภาษาเราไปกลุ่มต้อยมาข้อ ได้กินบ่น้อ
เดี๋ยวนะ
สุกแล้วบ่พี่นาง ยังบ่สุก ลุงเสือไปป่านกันเทหน้าล่ะค่ะพี่น้อง น้ำล้นคันเทนาแล้ว
หน่วยใหญ่เลยตี
หน่วยใหญ่แต่ยังบ่สุก เศร้าแล้วบ่นี่ขึ้นแล้วบ่ แต่มาเบิ่งอยู่บ่คอ อู้หน่วยใหญ่อยู่
ใหญ่พันเลยสุก ฟาดลงผัด บ่เห็นจักอันใดงมหาเอา บักนุมานี่ก็สุกนะ หมักเมา
ก็สุกปานนี่ตัว
ตำ แม่นบ่
นี่ดิ
เออมันก็กินได้อยู่แล้วแต่ว่าท่านได้สุกผัด
มาข้อพี่น้องมาข้อ
บ่ทันได้เป็นน้ำนะ
เอาไปซั่วเออยังบ่สุกคัก
มันยังบ่ทันได้
โอ้ยขี้ตมบังโทรศัพท์บ่สัตว์เลย เบิ่งแบบมั่วๆนี่แหละค่ะมันบังขี้ตมบัง เมื่อนี้พ่อซ้ำนี่ก่อน มืออื่นลุยต่อนะคะ ค่ำแล้วนะคะตอนนี้ 4:30 ภาษาจะไปทำธุระในตัวอำเภออีกทีนึงไปซื้อของนะคะ ก็เลยจะกลับแล้วนะคะ มัดนี่เอาไปจุ่มน้ำไว้ก่อน เอ้ยยำตัว
คันได้ก้านี่ก็สิแล้วไวอยู่ได้ดำนา
เสือปานกันเพนา ปานทะเล
นี่แหละจังบ่อึดน้ำดำนา ปีกายนี่สูบแล้วสูบอีกอยู่หั่น
ภาษาจะว่ายน้ำให้ดูนะคะ
ประเทศถึงโลดน้ำ ล่างจมออก
น้ำมาจากหนองสาใหม่ว่ามันเลยขุ่นเนาะ
น้ำมันบ่ทันได้นั่น บ่ทันหลาย มันสีไข่เด้น้ำมันซึมมาแต่เขาแล้วเขาดำหน้าแต่เทิง
ตรงนี้ลึกมากนะคะ ตรงนี้ลงไม่ได้ ถ้าว่ายน้ำไม่เป็น ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ตรงนี้
อยากไหลมันอยากไหล
เพียงคอพอเท่าใดก็ได้ กลับบ้านกันแล้วค่ะ วันนี้จะ5 โมงแล้วค่ะ จะ5 โมงเย็นแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ